สวัสดีครับทุกคนครับผมวินเนอร์แสงทองนะครับ วันนี้นะครับมีคิวเดินทางนะครับ ไปที่โซนยุโรปนะครับ ไปร่วมแสดงคอนเสิร์ตนะครับเผยแพร่วัฒนธรรมนะครับ ภาคอีสานบ้านเฮาหมอลำสิ่งหมอลำยาวพี่น้องนะครับ ผม ก็เลย ที่เดินทางแล้วก็เลยแวะซื้อนะครับ ของฝากไปฝาก พี่ๆแม่ๆทุกคนนะครับ ก็ได้พัดนะเพราะว่าได้ข่าวว่าตอนนี้นะครับ ทางนู้นนะครับ อากาศร้อนนะครับ ก็จะได้นึกถึงบ้านเราแล้วก็นึกถึงวินเนอร์ แล้วก็นึกถึงบอสแพรวพราวแสงทองนะครับ เป็นของฝากเล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวมาดูตารางงานกันว่าจะไปที่ไหนบ้างนะครับ ก็คือวันที่ห้ากรกฎาคมเจอกันที่โคเปนเฮเกนนะครับ โดยพี่ดีเจศักดิ์นะครับ แล้วก็วันที่หกกรกฎาคมเจอกันที่วัดเชตุพนนะครับ ผมฝรั่งเศสปารีสนะครับ ก็ติดต่อคุณพี่เมย์ได้เลยนะครับ วันที่สิบสอง กรกฎาคมนะครับ เจอกันที่ United Kingdom ก็คือประเทศอังกฤษนี่เองก็คือติดต่อได้ที่พี่เอมิลี่เลยนะครับ ส่วนวันที่สิบสามยังอยู่ที่อ่าอังกฤษนะครับ ติดต่อพี่เอมิลี่เลยนะครับ แล้วก็จะเว้นไปสักพักก็คือวันที่สิบแปดกรกฎาคมนะครับ ผม เจอกันที่สวีเดนนะครับสต็อกโฮล์มนะครับ ติดต่อคุณพี่ท็อปได้เลยนะครับ วันที่สิบเก้านะครับก็คือวันสุดท้ายงานสุดท้ายแล้วเจอกันที่สต็อกโฮล์มเหมือนเดิมนะครับ ติดต่อ พี่ต๊อกได้เลยนะครับนี่ใครอยากได้ของฝากจากวินเนอร์นะครับ เอาไปพัดแก้ร้อนนะพัดแก้ร้อนเอาลมเย็นๆจากเมืองไทยไปฝากนะครับโอ้เจอกัน สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้แวะซื้อของฝากนะครับ จะเอาไปฝาก พี่น้องทางต่างประเทศเด้อ
สีนี้ชอบสีนี้ดูเก่า หรือว่าเอาแค่ใด
เอาแบบสดใสดีกว่านะ ของวินเนอร์ได้แล้วก็คือเป็นพัดเพราะว่าเห็นว่าช่วงนี้ทางนู้น มีอากาศที่แบบว่าร้อนๆนะครับ ก็จะเอาไปฝากนะเป็นแบบพัดจิ๋ว น้องพีก็เลือกเองเลยนะครับอันนี้ ร้านนี้แบบเครื่องจักสานแบบเยอะมาก ก็ว่าจะเอาไปฝาก แม่แม่พี่ๆทาง ต่างประเทศนะครับเผื่อเอาไปแล้วจะได้คิดถึงบ้านเราเนาะ เพราะไม่มีโอกาสได้กลับบ้านสักที ครับ ใช้งานได้จริง ลองพัดดูเย็นไหม
เย็น
<laughs> เย็นมากนะครับโอเคทุกคนวันนี้นะครับเดี๋ยวจะเดินทางประมาณห้าทุ่มนะครับ ใครไม่ได้นะครับ ห้ามเสียใจนะเพราะว่า เอาไปเยอะไม่ได้นะครับมีกระติบข้าวด้วย โอเค เดี๋ยวไปคิดตังค์ก่อน ให้คนสวยจ่ายตังค์ โอเคนะครับเดี๋ยวจะเดินทางต่อก่อนอะไร
เอาวันนี้อีกสองอีกที่เหรอ
ได้ได้ครับได้ครับ อะไรหรอ <laughs> เจอกระสุนไก่
เขาจะได้รู้ไง
เขาจะได้รู้ว่าเป็นของพี่วินเนอร์เหรอ มีไก่จิ๋วได้วยข้างในเนี่ย
เฮ้ยแล้วแบบไอ้นี้ด้วยนะใครอยากเลย
มันสั่นด้วยใช่ไหม มีแต่ โหเครื่องจักสานมันเยอะมากทุกคน โอเคบ๊ายบาย ตอนนี้เวลาหนึ่งทุ่มประเทศไทยนะครับมาถึงที่สนามบินสุวรรณภูมิเรียบร้อยแล้ว มากับ เจ้าพี มีคนถามด้วยนะทำไมสวยจัง ผมก็เลยบอกว่าเป็นนางเอกลิเก <laughs> คณะน้องซัน ส่วนวินเนอร์ก็เลยบอกว่าวินเนอร์เป็นหมอลำนะครับหมอลำกับลิเกเลยว่าอย่างนี้ เขาก็อ๋อ ตอนนี้กำลังเดินจากประตูสามไปที่ ประตูแปดนะครับ ค่อนข้างที่จะไกลมาก โอเคทุกคน